เจนะ Bitcoin Miner นะครับอันนี้ก็ทริปทำงานนะครับ เป็นทริป ทำงานที่ตรังนะครับ ก็มาทะเลตรังซะเลยนะครับ หลังจากประชุมเสร็จนะครับ ก็ตอนนี้เป็นประชุมกับ โรงไฟฟ้านะครับที่ตรังนะ แล้วก็เขาขายไฟอยู่สองเมกะวัตต์นะครับ แล้วก็เป็น เจนใหม่นะครับ จะลงเจนใหม่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็ ตัวของเครื่องที่เขาสนใจก็จะเป็น เอส สิบเก้า J Pro นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องขุด Bitcoin ที่ จะมีการอัปเกรดเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะมีผลัดเปลี่ยนนะครับ ทีละสิบเครื่องนะครับ ที่นี่เขาเน้นเน้นในการ ดู Profit นะครับ ที่เป็นชัดเจนนิดนึงนะครับ เราก็เลยคำนวณหน่วยนะครับ ต่อเครื่องหนึ่งเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดปั่นจากไฟนะครับหนึ่งหน่วยนะครับ จะขายผ่าน เอส สิบเก้า J Pro ได้ ยี่สิบแปดจุดแปด บาทต่อหน่วยนะครับ ถ้าเกิดเอาเปลี่ยนไฟนะครับ มาเป็น Bitcoin นะครับ คำนวณตอนนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบแปดจุดแปด บาทต่อ หนึ่งหน่วยนะครับ อันนี้ทะเลตรังนะครับ ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ เรื่องของ อ่า แนะนำโปรเจกต์ในการเปลี่ยนไฟฟ้านะครับ เป็น Bitcoin ในการเก็บแทน เพราะว่าเขามีไฟค่อนข้างเหลือนะครับ ในจากการ ขายให้การไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เขาก็แจ้งว่าแบบตอนนี้ไฟนะครับ ถ้าเกิดเขาขายการไฟฟ้าตอนนี้นะครับ ช่วงพีคนะครับ ก็ประมาณสามบาท สี่ สามบาทสามนะครับ แล้วก็ช่วงไม่พีคนะครับสามบาทนะ เฉลี่ยก็อยู่สามบาทสองนะ อ่า แล้วก็ตอนนี้ประมูลใหม่นะครับ อยู่ที่ สองบาทแปดเองนะครับ ก็คือตอนนี้เขาประมูลแข่งขันกันเยอะนะครับ การไฟฟ้านะครับ เหลือสองบาทแปดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวอาจจะมีดีลนะครับโรงไฟฟ้าหลาย ๆ ที่นะครับ เพื่อที่จะ หาที่ที่ จ่ายไฟให้กับเครื่องขุดที่ต้นทุนถูกลงนะครับ แล้วก็ทำจากชีวมวลนะครับ ไม่กระทบสิ่งแวดล้อมนะ หรือกระทบแต่น้อยที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้ แต่ที่วางตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอเขาเริ่มต้นของเขาก่อนนะครับ เราถึงจะดิวให้เพื่อนๆวางได้ หรืออาจจะเป็นต้องเป็นโปรเจกต์นะครับ เพราะว่าโรงไฟฟ้าส่วนมากไม่ค่อยรับเป็นแบบ อ่ารายย่อยนะครับในการวางนะ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปที่ไหนกันนะครับ วันนี้เราก็ เป็นโรงไฟฟ้าตรังนะครับ ลาไปเท่านี้ครับ อันนี้ก็ร้านเคียงดาวซีฟู้ดนะครับ บรรยากาศร้าน นะ ประมาณนี้ หาดตรงนี้ นะครับ ก็ จะเป็น หาดเม้งปากเม้งนะครับ ที่ตรังนะครับ บรรยากาศทะเลครับ อืมตรงนั้นฟ้าขาวไปหน่อยนะครับ โอเค ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวจะมา รีวิวนะครับ ที่ไปคุยกับโรงไฟฟ้าต่างๆ ให้อีกทีหนึ่ง วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ